สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่ ค่อนข้างตึงเครียดในภาคเกษตรของเกาหลีใต้นะครับ คือการปราบปรามแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายเนี่ยมันกำลังส่งผลกระทบหนักมากจริง ๆ จนเกิดเป็นวิกฤตในพื้นที่ชนบทเลยทีเดียว กระทบทั้งการเก็บเกี่ยวทั้งชีวิตเกษตรกร ข้อมูลหลักๆที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจาก The Korea Times นะครับ บทความชื่อประมาณว่า การบุกตรวจคนเข้าเมืองจุดชนวนวิกฤตแรงงานในชนบท แล้วก็มีข้อมูลเสริมอื่นๆด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจปัญหานี้ให้รอบด้านขึ้น ทั้งเรื่องเศรษฐกิจท้องถิ่น ความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ สิทธิแรงงานด้วย รวมถึงทางออกที่เขาพยายามหากันอยู่ จุดที่ทำให้เห็นภาพชัดมากๆเลยคือเหตุการณ์ที่เมืองชังยอง จังหวัดแคยองซังใต้ที่เกษตรกรถึงกับต้อง ออกมาร้องขอกับผู้สมัครประธานาธิบดีเลยนะ ให้ช่วยหยุดปราบแรงงานผิดกฎหมาย อะไรมันทำให้สถานการณ์ไปถึงจุดนั้นได้ครับ
ค่ะ คือมันเป็นผลโดยตรงเลยจากการที่ 5 หน่วยงานรัฐเขาจับมือกันปราบปรามใหญ่เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กลางเดือนเมษายาวไปถึงสิ้นมิถุนายนเลย
โหห้าหน่วยงานเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่ชังยองยองเนี่ยเขาเป็นแหล่งผลิตกระเทียมใหญ่สุดของประเทศ ทีนี้ช่วงเวลานั้นมันเป็นเส้นตายพอดี คือต้องเก็บเกี่ยวกระเทียมให้ทัน ถ้าขาดคนงานเก็บไม่ทันเนี่ย ผลผลิตที่ทำมาทั้งปีก็คือเสียหายหมดเลย
อือหือ
ค่ะ เดิมพันมันสูงมากสำหรับเกษตรกรเขา
ฟังดูแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะครับ คือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยกลายเป็นเหมือนดาบสองคมไปเลย กลับมาทำร้ายเกษตรกรพลเมืองตัวเองที่ก็ต้องพึ่งแรงงานกลุ่มนี้แบบเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ แล้วปัญหานี้มันแค่ที่ชังยงยองหรือว่าจริง ๆ มันเป็นภาพใหญ่กว่านั้นครับ
เป็นภาพใหญ่เลยค่ะ ลามไปทั่วประเทศเลย ชังยองนี่เป็นแค่กรณีศึกษาที่แบบเห็นชัดเพราะเป็นแหล่งผลิตสำคัญไงค่ะ เกษตรกรหลายคนเขาก็ยอมรับนะคะว่า จริง ๆ ก็ไม่รู้หรอกว่าใครถูกกฎหมายใครไม่ถูกกฎหมาย แต่พอแรงงานมันขาดแคลนหนักๆแบบนี้ เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ
แล้วก็มีอีกปัจจัยด้วย คือเรื่องค่าจ้าง แรงงานที่ไม่มีเอกสาร ค่าจ้างก็มักจะถูกกว่าแรงงานถูกกฎหมายอยู่แล้วด้วยค่ะ
เสียงจากท้องถิ่นเลยดังมากเลยสิครับเนี่ย อย่างสภาเมืองชังนยองถึงก็มีมติเอกฉันท์เลย ขอให้รัฐบาลกลางช่วยชะลอการปราบปรามหน่อย โดยเฉพาะช่วงเพาะปลูกเก็บเกี่ยวเนี่ย แล้วก็ให้หาทางที่มันแบบ ยืดหยุ่นกว่านี้หน่อย
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ผู้นำท้องถิ่นอย่างที่เมืองบุยอ ก็ออกมาค้านนโยบายจับแล้วส่งกลับแบบตรงๆเลย
แล้วมีข้อเสนอทางออกอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ จากฝั่งท้องถิ่นเอง
มีค่ะ ที่น่าสนใจคือแนวคิด ระบบรายงานตัวด้วยตนเอง คือถ้าแรงงานที่ไม่มีเอกสารเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางการเองโดยสมัครใจ ก็จะไม่ถูกจับในช่วงเวลาที่กำหนด
อ๋อ ระบบรายงานตัว
ค่ะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่พยายามหาทางออกกันไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเลขการจับกุมจริง ๆ ก็ยังสูงมากอยู่ดี แค่เดือนเมษาเดือนเดียวเนี่ยก็ 5,000 กว่าคนแล้วนะคะ
โห เดือนเดียว 5,000
ค่ะ แล้วยอดรวม 4 เดือนแรกของปีก็เกือบเกือบ18,000 คนแล้ว
ดูเหมือนแรงกดดันจากเกษตรกรกับท้องถิ่นก็พอจะส่งผลอยู่บ้างนะครับ เห็นว่ากระทรวงยุติธรรมก็เหมือนจะรับทราบปัญหา แล้วก็ปรับลดความเข้มข้นลงบ้าง เปลี่ยนจากการกวาดล้างหมดมาเป็นแบบจำกัดเป้าหมายมากขึ้น
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามีการปรับท่าทีอยู่บ้าง แต่ถึงจะลดความเข้มข้นลงนะคะ มันก็ยังมีอีกมิติหนึ่งที่น่ากังวลมากๆเลยค่ะ คือเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ
ครับ
มันมีข้อกล่าวหาจากกลุ่มนักเคลื่อนไหว เรื่องการใช้ความรุนแรงตอนจับกุม อย่างมีกรณีแรงงานหญิงชาวเอธิโอเปียที่บาดเจ็บสาหัสเลย เพราะพยายามหลบหนีการจับกุม
โหเรื่องนี้
ค่ะ นี่มันสะท้อนความเปราะบางของแรงงานกลุ่มนี้นะคะ ที่แทบไม่มีการคุ้มครองอะไรเลย ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือโดนเอาเปรียบขึ้นมา
น่ากังวลมากนะครับเรื่องนี้ มันสะท้อนว่านอกจากปัญหาเศรษฐกิจแล้ว มันมีมิติเรื่องสิทธิมนุษยชนซ้อนอยู่จริง ๆ แล้วก็อาจจะถูกมองข้ามไปได้ง่าย ๆ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ถึงแม้ว่าการผ่อนปรนการปราบปรามจะช่วยได้ชั่วคราว แต่ทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเองก็ยังมองว่านี่มันยังไม่ใช่ทางแก้ที่ยั่งยืน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหานี่มันรากลึกกว่านั้น การผ่อนปรนตอนนี้เหมือนแค่ซื้อเวลา ถ้าไม่มีการปฏิรูประบบจัดการแรงงานต่างชาติทั้งระบบจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องโควต้าประเภทงานหรือช่องทางเข้าเมืองถูกกฎหมาย ที่มันสอดคล้องกับความต้องการจริง ๆ วิกฤตแบบนี้ก็จะวนกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
สรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพความขัดแย้งที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ระหว่างความพยายามบังคับใช้กฎหมาย กับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่มันต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาติสูงมาก ผลกระทบที่ตกกับเกษตรกรเต็มๆ ข้อเสนอทางแก้จากท้องถิ่นที่พยายามหาจุดประนีประนอม แล้วก็ปมเรื่องสิทธิมนุษยชนที่รอการแก้ไข
ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือว่า ในโลกที่การเคลื่อนย้ายแรงงานมันจำเป็นสำหรับหลาย ๆ ส่วน แต่รัฐเองก็ต้องรักษาความมั่นคง บังคับใช้กฎหมาย เกาหลีใต้จะหาจุดสมดุลที่มันยั่งยืนแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ยังไง แล้วบทเรียนจากเรื่องนี้มันกำลังบอกอะไรกับประเทศอื่น ๆ รวมถึงบ้านเราเองที่ก็เจอปัญหาคล้าย ๆ กันในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ โดยเฉพาะในภาคส่วนที่ขาดคนเหมือนกันคะ